สวัสดีครับคุณผู้ชมกับเกม Dragon Ball Z Dokkan Battle กันแล้วนะครับผมก็คราวแล้วไปก็คือเมื่อวานนะครับเราเปิดหาซามัสและก็ซูเปอร์ไซยันโลเซของโกคูแบ็กไปนะครับผมก็วันนี้ มาเปิดหาโกคูก็อต เอส เอส จี เอส เอส นะครับผมกับเวจิต้านะครับก็มา หวังว่าในวันนี้เนี่ยเราจะได้พวกเขามานะครับผมเพราะว่าคลิปที่แล้วก็คือเมื่อวานของเรามันช่างเกลือซะเหลือเกินไม่รู้จะเกลือไปไหนแล้วนะครับผมก็ เรามาภาวนากันดีกว่านะผมว่าในคลิปในวันนี้เนี่ยเราจะได้เขามานะครับผมก็ ผมช่วงนี้ก็เกลือโดโดคังมาเยอะนะเกลือค่อนข้างเยอะเลยนะผมก็หวังว่าในคลิปนี้เราจะไม่เกลือสักเท่าไหร่นะครับอ่ะขอดูตัวข้างตู้สักแป๊บนึงนะครับผมว่ามีตัวละครอะไรบ้างเนาะ อย่างแน่นอนนะครับผมมีโกคูกับเวจิต้าตัวใหม่นะครับแล้วมีแชมป้าตัวใหม่เนาะแชมป้าเป็น support Universe หกป่ะเนี่ย เป็น sup Universe หกแล้วก็ Realm of God นะครับผมเพิ่มคีแล้วก็ attack defense หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ถ้าเป็น Universe หก โจมตีใน turn เดียวกันมี damage reduction ด้วยนะครับ โอ้ถึกนะเนี่ยทุก orb ที่เก็บได้จะเพิ่ม defense หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์สูงสุดคือ หกหกเปอร์เซ็นต์ก็คือเก็บหก orb นี่คือโคตร defense โคตรหนา ถ้าเก็บหก orb หรือมากกว่าก็ได้ damage reduction เพิ่มอีกนะครับผมโอ้ยตัวนี้ก็ดูดูดีเนี่ยชัมป้า และไม่ใช่อะไรนะผม เมื่อตีถ้าไม่ตายได้เนี่ยมีโอกาส หกเปอร์เซ็นต์ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ที่จะ บวกโจมตีกับ defense เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยหกสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีอีก หกเปอร์เซ็นต์ ที่จะบวกโจมตีเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งพันหกร้อยหกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ชัมป้าว่าแล้วเนี่ยมันดูตีแรงจังวะ โอ้ my god อ่ะแน่นอน สิบปีของเรานะครับผมก็มาข้างตู้เรียบร้อยแล้วนะครับก็สุดยอดเลยจริงๆ อ่า trio นะผมของบ้าน The Movie Body เนาะมีโกฮังบีสว่ะโอเค เมื่อไหร่เขาจะมี อี ซี เอ ครับกูว่าหลักการงามในเกมคือกูอยากเห็นตัวเนี้ย อี ซี เอ มากๆเลยนะครับผมคือแบบไม่กากมาก โอเคโกก็อตเวจิต้าก็อตนะครับอ่าอุ้ยตัวข้างตู้ดีเยอะเลยนะเนี่ยแต่ แอล อาร์ มีกี่ตัวเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แอล อาร์ เจ็ดตัวหน้าตู้โอ้ my god แม่งก็แชร์ rate กันยับเลยดิ อ่ะแต่เปิดกาชากันเลยดีกว่านะผมซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมกะว่าจะเปิดทั้งหมดสามร้อยเพชรที่ผมมีอยู่ณตอนนี้เลยเนาะก็ถ้าเกิดว่าเราเปิด cycle แรกของโกคูเวจิต้าไปแล้วเราได้เขามาเนี่ยเพชรที่เหลือผมถลุงให้โรเซกับซามัตสุไปเลยนะครับผมก็ไป multi แรกของโกคูและก็เวจิต้านะครับผม Let's go นะครับลุย มาคลิปนี้มันต้องดวงดีแล้วเว้ยจริง เมื่อวานกูเกลือ อ่า โอ้ my god multi แรกก็เล่นกูซะแล้วไง คือชาวสุมึงเป็นแหล่งกูมากปะเนี่ย ออกให้ทุกคลิปนะเนี่ยคลิปเมื่อวานก็ออกให้บ่อยนะชาวสุบินมาทุกครั้งเลย เป็นอะไรกับผมมากปะเนี่ยอ๋อสงสัยเพราะว่าคลิปล่าสุดที่ผมลงไปผมได้เทียนจริงคังมาไงชาวสุสงสัยมันบินบินมาหาเทียน โอ้โห ไม่ต้องก็ได้มั้งบางที โอ้ย บินมาบ่อยเหลือเกิน ถ้าจะบินมาบ่อยขนาดนี้มึงออกมาพร้อมเทนชิฮังเลยจะดีกว่าสักกว่านะครับผมแม่งบินมาคนเดียวคือแบบแม่งเกลือแน่นอนอ่ะ อ่ะ multi แรกผ่านไปก็โกก๊อตกับบูฮัง ไม่ใช่บูฮังดิบูปิกนะครับอ่ะ multi สองนะครับผม โอ้โห มันจะมีของนี้ให้ผมไหมเนี่ยในคลิปเนี่ย มันจะมีสักตัวไหม โกคูเพื่อนทิ้ง โกคูเพื่อนทิ้ง <laughs> โอ้ยให้ตายเถอะ ดวงผมมันทำด้วยอะไรวะในเกมเนี่ย แม่งเฮ้ย ไปดวงดีตู้ไม่เป็นเรื่องเนี่ยไอ้พวก แอล อาร์ ที่แบบแทบไม่ค่อยได้หยิบมาใช้สักเท่าไหร่เนี่ยพอตู้ที่จำเป็นจำเป็นต้องออกแม่งไม่ออกนะแบบ เออสับมาสู่ น้ำตาจะไหล กูอยากได้อยากได้มากแต่เกมมันไม่ให้อ่ะ <laughs> ผมอยากได้มากแต่เกมมันไม่ให้อ่ะเกมบอกว่านบกูไม่ออกให้มึง ยำยำชามึงบินมาคนเดียวทำไม โอ้โหยำชามึงบินมาคนเดียวทำไมวะเนี่ย โอ้โหไม่เกลือสาม multi ติด สาม multi ติดมึงเกลือยับเลยอ่ะเพื่อน โอ้โห โอ้เวจิต้าชีนิ้ว โอ้ยแต่ละตัว แต่ละตัวนะมึงโอ้โห ยับเลยอ่ะ ทำไมมึงบินมาด้วยกันโกฮัง คุณลินบินมาคนเดียวเมื่อกี้ดีแล้วโกฮังไม่ต้องบินมาก็ได้ไหม โอ้โห สองทีไม่โบร อ๋อทีเดียว กูจะไปลุ้นอะไรได้อ่ะเพื่อน โอ้ย โอ้กูท้อมากเลยว่ะคลิปนี้ ผมท้อแล้วเนี่ยตอนนี้กูท้อมาก อันนี้ช้ำช้ำอ๋อ แต่ละตัว หน้าตู้กูไม่ได้เลยสักตัว เอาเปิดต่อไปเลยละกันนะครับผมผมคิดว่าผมอยากได้โกคูกับเวจิต้ามากกว่าโรเซตนะเออผมในใจผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับผมก็อ่ะเปิดต่ออีกสัก cycle หนึ่งไปเลยเอาไปเลยสอง cycle ในคลิปนี้นะครับผมสามร้อยเพชรกูให้เลยเนี่ยตู้เนี่ย โอ้ยมึง combination ให้กูหน่อยสักได้ไหม combination ให้กูสักครั้งหนึ่งได้ไหมเพื่อนคือทุกครั้งที่มึงบินมานี่คือมันไม่ใช่เลยสักรอบอะ โอ้โห โอ้พารากัสกูมีมึงแบบเป็นปุ๋ยในคลังสิบกว่าตัวแล้วเนี่ยเยอะชิบหาย แต่ละตัวที่ออกให้ผมนะคือแบบ ตันไปหมดแล้วอะทาเปี้ยนสีเขียวผมน่าจะยังไม่ตันนะ เออเออตันไปแล้วโอ้ตันหมดแล้วเนี่ยบอกแล้วตันตันตันไปหมดแล้วตัวละคร เอส อาร์ ที่ผมมีดีๆคือแบบตันหลายตัวแล้วนะดาวลุงไปเยอะแล้วนะ แม่งเอ้ยก็จะขยันออกให้กูจังเลยเนี่ย ขอตัวใหม่เพื่อน ยำชามึงบินมาคนเดียวทำไม โอ้โห ไม่ไม่มี combination หาเหวอะไรเลยอ่ะ โคตรแย่ อันนี้แย่มาก ไม่รู้จะแย่ไปไหนแล้วนะ โอ้โห แม่งเลย คลิปนี้กูจะได้อะไรบ้างวะเนี่ย โอ้โห แม่งเกลือหนักมากนะคลิปนี้ อ๋อ จี จี ปลดเส้นทางเพิ่มได้นะครับ ฮ่า แต่ละตัว ดูแต่ละตัวที่มันให้ผมมันดีท่านผู้ชม โคตรแย่เลย เนี่ย ชาวสูบแม่งมาอีกแก กูเป็นอะไรกับชาวสูบมากป่ะ กูถามจริง คือ combination ในสักครั้งหนึ่งในคลิปนี้มันจะไม่มีให้ผมเลยหรือยังไงวะ สองทีที่กระจกแตกอะ แม่งก็ทีเดียวอีกแล้ว อืม ดูมันทำ กระจกแตกทีเดียวอีกแล้ว โอ้ย อ้ายปลดเส้นทางเพิ่ม อ่า ไปปลดเส้นทางเพิ่ม อ่าเอากูลุงไปแล้วเหรอ โอ้ย กูก็จำไม่ได้แล้วนะว่าตัวไหนลุงตัวไหนไม่ลุง แม่งเลย ส่วนใหญ่แม่งลุงไปหมดแล้วอะ โอ้โห ไม่ได้เหี้ยอะไรเลยอะ ดูดิ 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 โกคูเพื่อนทิ้ง โอ้โห มีตู้นี้มันมีลุ้นอะไรให้กูบ้างวะเนี่ย สอง cycle มึงให้กูอย่างนี้เลยนะ สอง cycle มึงให้กูอย่างนี้เนี่ยนะ กูถามจริงเกม เหี้ย เหี้ยมาก กูบอกเลย โหโหท็อปโป โอ้โห แม่งตัวก็เก่า ทุกตัวที่กูได้มานี่แบบแม่งเก่าหลายปีนะ โอ้ย แต่ละตัว อีเวนเลย อ่ะ ตอนนี้ผมก็กำลังฟาร์มโกคูแบ็กตัวฟรีใหม่อยู่นะครับผม แม่งเลย เครียด เหี้ย สามร้อยเพชรกูเอาไปโยนทิ้งถังขยะดีกว่ามั้งเนี่ย ไอ้เหี้ยไม่ต้องมาเปิดตู้นี้หรอก เอาจริง ผมคิดว่าเอาไปโยนทิ้งถังขยะน่าจะดูมี value กว่าเลยไอ้เวรเลย เปิดทำไมวะเนี่ยไอ้เหี้ย แม่งไม่ได้เรื่องเลย ไม่ได้เหี้ยอะไรเลยอะตู้หน้าตู้ทั้งตัวแม่งก็ไม่โผล่ให้กูเห็นสักตัว และ และที่เหลือที่ผมที่เหลือที่กูได้มาเมื่อกี้คือตันไปหมดแล้วด้วย เอส เอส อาร์ ที่ผมได้มา ตันไปหมดทุกตัวแล้วอ้อ โอ้โห ให้ตายเถอะ ไม่มีอะไรจะพูดอะนอกจากคำว่าแย่ คือแบบแม่งแย่มากอะตอนนี้แย่ไปหมดแล้วอะ ตันไปหมดแล้วจริงๆดิ ไม่มีแล้วนะ ตันหมดแล้วนะเนี่ย โอ้โห <sighs> เอาเพชรไปโยนทิ้งถังขยะยังจะดีสักกว่ามาเปิดตู้เวรนี้นะครับผมก็ ใครดูคลิปนี้อยู่ อย่าเปิดเก็บเพชรไว้ อย่าเปิดตู้นี้เลย ตู้เกลือไอ้เหี้ย ตู้เกลือชิบหาย เปิดทำไมวะเนี่ย กูงง อ่า โอเคนะผมท่านผู้ชม คลิปในวันนี้ก็ประมาณนี้แหละนะครับ แม่งไม่ได้เรื่องเลย กูกะว่าจะได้หน้าตู้สักเหมือนคลิปที่แล้วหน่อยอะคลิปที่แล้วก็ยังมีเอาอาร์ติดมือมาบ้างนะ แต่คลิปนี้คือไม่มีเหี้ยอะไรให้กูเลย โอ้โห ดูคังกูหวังว่าคลิปหน้ามึงอย่าทำอย่างนี้กับกูอีกนะ จริงๆ คือคลิปนี้กูเจ็บสุดแล้ว จริงๆ จากใจเลย คลิปนี้มันน่าจะเจ็บที่สุดแล้วถ้าผมเปิดเคยเปิดกาชาเกมนี้มานะผมแม่ง ไม่ให้อะไรกูเลย สามร้อยเพชรแม่งเยอะนะเว้ย ฟาร์มหลายเดือนกว่าจะได้จำนวนขนาดนั้นนะครับผม หลายเดือนผมย้ำได้ว่าหลายเดือนกว่าจะได้เพชรจำนวนนั้นมานะครับ คลิปหน้า อย่าให้มีครั้งที่สองนะอีเวนเลย โอเคนะครับผมท่านผู้ชมงั้นก็สำหรับคลิปวันนี้เนี่ยคงคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ